สวัสดีจ้าเพื่อนๆมานี่ยายพามากินอัน ปลาสลิด น้ำพริกเด้อ แจ่วจ้ะเนี่ยผัก แจ่ว แจ่วจ้ะเพื่อนๆผักเต็มถ้วยเลย กินกับข้าวสวยจ้ะ มีข้าวยายแอด ว่าสิไปเอาบะเขือเปาะแต่มื้อนี้บ่มีก็เลย ได้เท่านี้เพื่อนๆ บ่ายโมงครึ่งจ้ะเพื่อนๆมื้อนี้ฝนตก ตกแน่ก็ดีคือกันแหล้วเนาะเพื่อนๆคือว่า มันฮ้อนจ้ะ อุ้ย โทษด้วยเพื่อนๆ แต่ตกแต่มันบ่ทันถึงหน้าหนาวเนาะมันก็เลยแบบว่า อากาศมันก็คือจังอุ่นๆนะเพื่อนๆ ปลาสลิดเด้อเพื่อนๆเนี่ย ทอดฮ้อนๆเด้อ เฮ็ดงานแล้ว แต่บ่ทันแล้วหรอกจ้ะเพื่อนๆ ค่ำๆยายเฮ็ดอีกคนหนึ่งจ้ะ เลย ทอดนี้ก่อน แซ่บเลย ไม่ได้ต้มจ้ะเลยเอาไปลวก น้ำพริกขี้กา ยายตำมาเช้า ไม่มาเช้าจ้ะเที่ยงแล้วงาม ได้บะเขือพวงมา มันบ่มีแบบ บะเขือเปอมานี่บ่มีเลยบ่มีผักอีหยังเลยมานี่ไทย มาจากไทย ปักฮงไม่เยอะเพื่อนๆมันจะไอ้ยายไม่อยากกิน กินข้าวกับแจ่ว กะหล่ำ ปลาแซลมอนก็มีจ้ะเพื่อนๆ แต่บ่อยากกิน ยังไงซื้อมาให้อยู่ ตัวบักง่าย ไม่อยากกิน มื้อนี้แข่งมาฝนตก <laughs> เด้อพวกคุณนายแต่งตัวงามๆแต่งไปเด้อ <laughs> ก่อยบ่ได้แต่งนำก็เลยบ่ฝนตก แต่งตัวโอดกันแม่เพื่อนๆใส่หมวกงามๆ ไปอำกาศบ่อำนวยมาเนี่ย แข่งมา ได้ยินบ่เพื่อนๆคุณยายเปิดฟัง แข่งมา พวกผู้หญิงก็แต่งชุดงามๆ ใส่หมวกง่ายหัว แต่มันอากาศบ่อำนวยจ้ะ ซุมื้อแดดดีๆมื้อนี้แข่งมาฝนตก คำใหญ่ๆ คือว่า บ่ลวกบ่เปื่อยอ่ะ เปื่อยมันบ่แซ่บค่ะว่ะ กาแฟเด้อเพื่อนๆ ขอให้เพื่อนๆทุกคนพี่น้องพ่อแม่ทุกคน ปลอดภัย โรคโควิดเด้อเพื่อนๆจ้า เกือบว่า นี่เอาเนาะเท่านี้150นะมันบ่3 ปอนด์100 กว่าบาทจ้ะพอถึง150พอบาทมันตอนนี้มันบาทสี่ รู้สึกสิได้44 45แล้วมั้งบ้านเฮาเนาะถ้าแลกอยู่บ้านเฮานะ มันก็เหมือนว่า ส่งให้หลาน 200 ปอนด์มันได้ 7,925 บาท บ่ถึง 8,000 เพราะว่าเขาเอาตัดส่ง ค่าส่งนำเนาะ 8,000อยู่จ้ะเพื่อนถ้าบ่หักค่าส่ง 200ได้ 8,000กว่าน้อยๆอยู่จ้ะ บ่ตัดบ่คิดค่าส่ง พอส่งไว้เป็นยูเนียน200ก็11ปอนด์นะเพื่อน 11 ปอนด์ ค่าส่ง ผักหวาน เพื่อนๆมันอยากกินแบบเนี้ยนะเพื่อนๆอย่าว่าต่างคนต่างชอบเนาะ มันชอบก็คือกันเนาะเพื่อนๆ อากาศมันร้อนอยู่อาทิตย์หน้ายายจังสิกินตำบักหุ่ง เนี่ยอากาศมันร้อนยายจับแล้วล่ะว่างั้นมีอยู่5-6หน่วย แต่มัน บ่ทันอยากกิน อยากกินข้าว กับปลา กินข้าวคนละเวลาจ้ะ กินกับพ่อใหญ่พ่อใหญ่เพิ่นกิน5 โมง มื้อละเที่ย ข้อยกินบ่ายโมงมื้อละเที่ยคือกัน พริกชี้ฟ้าแม่เพื่อนๆเจ้ามานี่คอยตำคอยว่าจะใส่ปลาแดก น้ำปลาแดกเพราะเอาไปให้หมูน้ำหมูเขากินเจ ก็เลย ใส่เกลือบางง่า ผงชูรส เล็กน้อยบางคนมันกินอัน แม่ต้มให้เปล่าๆนั่งกิน แต่ผักเนี่ยคนเล็กน้อยบางคนบ่กินขนมเด้ ผัก ก็แปลกคือกัน ชอบกินผัก เด้อเพื่อนๆ ถอดอยู่เด้อแหวนจ้ะเวลานวดยายถอดอยู่จ้ะ เวลานวดแล้วยายก็เอามาใส่ขึ้นยายย่านลืม ผู้หญิงเนาะ อยากใส่ธรรมดาล่ะเพื่อนๆ ทุกคนล่ะ เนาะ ใส่เครื่องประดับนิดๆหน่อยๆพอให้มันงามแต่มันบ่งามนำเครื่องประดับบางคนเนาะ ใส่ตายก็บ่งาม เพิ่มเข่าเพื่อนๆ แค่ไปเพิ่มเข่า แต่ก่อนเนี่ยยายชอบเด้น้ำพริกขี้กาเนี่ย ยายกินได้ทุกมื้อ ทุกเวลา เพราะว่ามันบ่มีกิน มันบ้านอยู่ไกลเนาะแต่ก่อนมันอยู่น้ำดง บ้านอยู่ไกลร้านค้า ฝนปันว่าแลนพานนะลูกเพื่อนๆ อย่าด่าอย่าล่ามากันเด้อเพื่อนๆโลกสมัยตัวนี้ บ่ฮู้ตาฮู้ตามื้อนี้บ่มื้ออื่นเฮาบ่ฮู้เนาะว่าสิเกิดอิหยังขึ้นกับสำหรับตัวเฮาเนาะ เล่น Facebook ก็ เล่น YouTube ก็แก้เหงาไปน่ะเพื่อนๆ บางเทื่อนั่งกินข้าวแต่ก็นั่งกินข้าวบ่ได้เว้าแบบนี้เนาะ นั่งกินข้าว ก็เว้ากัน ได้แก้เหงา ถ้าเพิ่นใดบ่ชอบก็ขออภัยเด้อยาย บ่ชอบก็บ่เบิ่งก็ได้จ้ะ มันก็มีคนชอบคนเกลียดนั่นแหละคนซังน่ะเพื่อนๆ บ่ได้ให้เพิ่นมาฮักเราดอกเนาะ ก็ ถ้าบ่ชอบเราก็ กดผ่านก็ได้ดอกเพื่อน อย่าดราม่าเด้อ เนาะ มีอยู่คนชอบเราคือเราชอบเขานั่นล่ะ ว่า บ่มีสาระเนาะ ยายเฮ็ดคลิปผสมเนาะเวลายายออกไปข้างนอกยายก็ถ่ายลง ไม่คลิปสิลงยายกินข้าวยายก็ต้องลงเนาะ เพราะฉะนั้นก็ ดราม่าเด้อเพื่อนๆจ้ะ กินข้าวกับยายแอดเด้อ <laughs> ปลาสลิดแซ่บเด้อ ที่ยายแอดเฮ็ดคลิปยาวๆคือว่า อยากให้งานมันไม่เวลาแต่สดน่ะ จักสิไล่ย่ำไหนย่ำแรงกับเมื่อยนอน ไล่บ่เป็นน้ำ เฮ็ดบ่เป็นน้ำ อันเพื่อนๆขอถามแน่แต่เพื่อนๆเบิ่ง มันคลิปยายแอดจบเนาะ ที่ว่ากดไลค์เนี่ยโอเคเด้อเพื่อนๆ กดน้อยนึงถ้ามันเป็นบอกว่ากดติดตามเนี่ยโอเค ถ้าเราไปกดอีกเที่ยนึง มันว่า จะกดแลกเปลี่ยน กัน ไม่ได้เนาะ ยายก็ย่าน โดนบล็อก ย่านโดนบล็อกเพื่อนๆสิมาเริ่มต้นใหม่มันก็ อันนี้สิปีแล้วเด้อ เหลืออีก2 เดือนยายก็ได้ปีนึง <laughs> คลิปยังบ่ได้ไปไสมาไสเลยเพื่อนๆอีก2 เดือนยาย เฮ็ด YouTube ปีนึงเด้ บ่ได้เคลื่อนย้ายอีหยังเลยเด้เพื่อนๆ
Who could be coming into the game in bigger and bigger ways, Graham Smith, but now he's recently bought New Source Stud. He's got a bunch of horses jockeyed in Haggis, but I imagine we could see more. And I like the fact that this horse is by Hardman, Derby winner Hardman.
สำหรับคลิปนี้ก็ยายขอ จบคลิปข้อนี้กันเด้อขอให้เพื่อนๆเมืองไทยเฮาให้อยู่ดีมีแห้งให้โรคหาย อย่าให้มีภัยเกิดอีหยังขึ้นเด้อ ขอให้มันหายเร็วๆคนที่เป็นก็ขอให้หายเด้อเพื่อนๆขอให้กลับมาเป็นความสุขในครอบครัวใหม่เด้อเพื่อนๆครอบครัวใดครอบครัวใดขอยายก็อย่าให้มันเป็นเลย ยายก็กังวลคือกันยายก็มีลูกหลานอยู่ เมืองไทยเนาะ แต่ว่าอังกฤษปีกายเนี่ย เขาล็อกดาวน์ทั้งปีเด้อเพื่อนๆจ๋าไปใส่บ่ได้เลยจ้ะ ซึ่งสิร้านค้าร้านหยังก็เมื่อปีนี้ก็เพิ่งมาเปิดนี่เองจ้ะเปิดได้4 เดือนนี่จ้ะเพราะว่าเขาฉีดไอ้วัคซีนตอนนี้ครบแล้วจ้ะ เหลือก็เหลือแต่พวกเด็กน้อยมั้งเด็กน้อยเขาฉีดเขาพอฉีดบ่ฮู้แต่ว่าครบ คนใหญ่มากถึงอายุ20 80 90อีหยังถึง20ก็ฉีดหมดละจ้ะ ครบสองเข็มแล้วจ้ะแกก็ครบสองเข็มมาแล้วเนาะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนขอให้อยู่ด้วยความปลอดภัย ขอให้อยู่ด้วยอย่าประมาท ถ้าออกไปดอกบ้านบ่ได้ก็บ่ต้องออก ถ้ามีกับข้าวกินเขาหามาให้กินก็อยู่แต่บ้านจ้ะ งานเลี้ยงงานนี่หยังงานหยังก็อย่าให้มีเพิ่งมีเลยเนาะเพื่อนๆปลอดภัยทั้งลูกทั้งหลานทั้งลูกเต้า ทุกคนนั่นล่ะจ้ะเดี๋ยวยายสิกินต่อเด้อ <coughs> พอดี <coughs> พอดีกินน้ำเบาน้ำเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย